ในตำนานเก่าๆฉันได้บันทึกเรื่องเก่าๆบันทึกเรื่องเก่าๆของสองเราจนกลายเป็นตำนานที่เราลือขานในพจนานุกรมและตำบลทำให้ฉันเป็นตำนานที่กล่าวย้อนวันวานกลับไปโอ้ยไม่คิดถึงภาพจำเก่าๆที่ไม่มีใครเลื่อนหันกลับมามองสักคนถ้าหากตอนนี้ตำนานไม่ยังคนปลุกแค่ฉันจะไม่มันแต่กลับเป็นไปไม่ได้ในตำนานเก่าๆฉันได้บันทึกเรื่องเก่าๆบันทึกเรื่องเก่าๆของสองเราจนกลายเป็นตำนานที่เราเลยค้านในพจนานุกรมและตำบลทำให้ฉันเป็นตำนานที่กล่าวฉันต้องกลับมาให้ได้เลยต้องทำให้ได้เลยเพื่อปลุกมันขึ้นมาจากฝันร้ายเธอถ้าตอนนี้ตำนานไม่ยังคนปลุกคือฉันทำให้มันกลับมาแต่เป็นไปไม่ได้ในตำนานเก่าๆฉันได้บันทึกเรื่องเก่าๆบันทึกเรื่องเก่าๆของสองเราจนกลายเป็นตำนานที่เราเลยค้านในพจนานุกรมและตำบลทำให้ฉันได้เป็นตำนานที่กล่าวถ้าตำนานมันถูกจองจำคงขุดมันไม่ได้โอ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 ้ในตำนานเก่าๆฉันได้บันทึกเรื่องเก่าๆบันทึกเรื่องเก่าๆของสองเราจนกลายเป็นตำนานที่เราลือขานในพจนานุกรมและตำบลทำให้ฉันได้เป็นตำนานที่กล่าวโอ้